นี่นะครับผม อันนี้คือ ก็จะเป็นลักษณะทางเดินเหมือนกันนะครับ ที่จะเป็นช่อง หน้าผานะครับ เฮ้ย พรานต่ายไม่ขอพาเข้าไปดูนะ จุดนี้น่าจะมีวัวควายเข้ามาอยู่นะครับ พื้นก็ชื้นนะครับผม นี่ผนังด้านบนนะครับ นี่นะครับ จุดไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับนี่ อู้ ชะง่อนหินนะครับ ที่โผล่ออกมานะครับนี่ โอ้ นี่นะครับ ช่องแรกนะครับ ก็จะเป็นรูเข้าไปนะครับนี่ ก็สวัสดีนะครับ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ เราก็ได้หาเห็ดนะครับ เราก็ได้เห็ดมาเยอะเนาะนี่ อ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับพรานต่ายก็จะพาทุกคนนะครับ อ่า ไปดูนะครับถ้ำหีบสมบัตินะครับ หรือว่าถ้ำ อ่าหีบนะครับ ซึ่งมีลักษณะที่เป็นหีบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงเนาะวันนี้เรามาที่นี่นะครับ เราก็เลยพาทุกคน ไปแวะชมนะครับ ไปนะครับผม นี่นะครับ เราขึ้นมานะครับ ด้านบนเนาะนี่ ไป นี่ สำหรับใครที่ ยังไม่ดู คลิป หาเห็ดนะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับผมไป ผม อันนี้คือ ก็จะเป็นลักษณะทางเดินเหมือนกันนะครับ ที่ จะผ่าน ไปดูถ้ำสมบัตินะครับ มันก็จะเป็นแนวหน้าผาแบบนี้นะครับนี่ นี่นะครับ ลักษณะก็ จะเป็นช่อง หน้าผานะครับ เฮ้ย ทำไมน่ากลัวจังเลยเนาะ นี่ครับผม อันนี้คือจุดแรกนะครับ อันนี้คือ น่าจะเป็นช่อง โอ้ เป็นถ้ำเข้าไปนะครับผม นี่ มืดเลยนะ โอ้ แต่ว่ามันแห้งนะครับข้างในนะ ดูนะครับด้านในเนาะ เป็นช่องหินนะครับ นี่อันนี้คือเป็นจุดแรกนะครับ ที่เราพามาเนาะ เพราะว่าลักษณะก็ จะเป็นหน้าผาแบบนี้ไปเรื่อยๆนะ โอ้พรานต่ายไม่ขอพาเข้าไปดูนะ นี่มันแห้งเหมือนจะมีหมูป่าเข้าไปอยู่นะครับ อ่ะเราไม่รบกวนนะครับผม แล้วก็ขออนุญาตนะครับ วันนี้พรานต่ายก็มาเที่ยวเฉยๆนะครับผม นี่ลักษณะนะครับก็ถ้าฝนตกก็สามารถอยู่ได้เลยนะครับ เป็นเพิงหินนะครับผมนี่ โอ้นี่เป็นแนวหินนะครับอันนี้คือเป็นจุดแรกนะครับที่เราพามาชมเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไป จุดอื่นนะครับนี่เดี๋ยวเราก็ไปแนวนี้เลยนะครับ ไป นี่นะครับจุดที่สองนะครับ ที่เราพามาชมนะครับนี่ ลักษณะก็จะเป็น ช่องรูนะครับ นี่ โอ้ นี่ครับผม จุดนี้น่าจะมีวัวควายเข้ามาอยู่นะครับ พื้นก็ชื้นนะครับผม นี่ผนังด้านบนนะครับ นี่ก็จะมีแนว ปล่องหินตกลงมานะครับ โอ้ อันนี้จุดที่สองนะครับ ถ้ำนี้ก็น่าจะเปียกนะเวลาฝนตกนะครับ แต่ว่าเรา เวลาฝนตกแรงๆเราก็ ใช้ปีนะครับ แขนหรือว่าก่อไฟอยู่ได้นะครับ นี่อ่ะ นี่เรา มาคนเดียวนะครับวันนี้นะ โอ้นะครับฝั่งนี้ก็ จุดที่เป็น ถัดมานะครับนี่ ลักษณะก็สามารถนั่งได้เลยนะครับพายุฝนฟ้าลงแรงๆก็อยู่ได้จุดนี้นะครับ นี่ เพราะว่า ไม่ไม่เปียกชื้นนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีรูเนาะเราก็ปลอดภัยนะถ้าอยู่ได้ ถ้าฝนตกนะครับ นี่ไปครับผม ไปจุดอื่นครับผม โอ้ นี่ จุดต่อมานะครับ ก็เป็นโถงที่สามนะครับนี่ โอ้ โถงที่สามก็จะมี เป็น ไม้ตะเคียนหน้าถ้ำนะครับ นี่ แล้วก็มี จุดที่น่าจะเป็นนายพรานนะครับมาอยู่เนาะ นี่จุดนี้ก็มีแหล่งน้ำนะครับ นี่อันนี้อยู่ได้นะครับไม่เปียกนะครับตรงนี้นะ โอ้แล้วก็มีรูเหมือนกันนะครับนี่ เป็นโถงนะครับ อ่ะ เราก็จะสำรวจไปทีละ ละห้องละห้องนะครับแต่ว่าเราไม่ เข้าไปสำรวจแบบละเอียดนะเพราะว่าตามรูตามอะไรวันอัน ตามรูตามอะไรคือช่วงนี้มันเป็นหน้า ฝนเนาะมันอันตรายนะครับ เราก็เลยไม่อยากเข้าไปนะครับนี่ ด้านบนก็เป็นช่อง หลายช่องนะครับ อันนี้เราก็ ดู ช่องถัดไปนะครับนี่ โอ้แปลกมากนะครับจุดนี้เนาะ อยู่กลางป่าลึกนะครับวันนี้เราก็มาคนเดียวนะครับ พรานต่ายก็แบบเดินไปบางจุดนี่ครับขนหัวลุกเลยนะ อันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ดูนะครับผม นี่ ก็เป็นต้นไม้นะครับ ที่หักโค่นลงแล้วนะครับนี่ อ่ะเราก็ ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ เราก็ลัดเลาะไปเรื่อยๆนะครับจุดนี้เนาะ นี่ เราก็ดูกันยาวๆเลยนะ พรานต่ายจะให้ดูแบบ อ่าผ่านๆนะครับ นี่อันนี้คือเป็นช่วงแรกของหน้าผานะครับ มันก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดไปนะครับผม นี่ โอ้นะครับนะ อันนั้นก็เป็นช่องซอกหินนะครับด้านบนนะครับ ด้านหน้านะ แต่เราไม่ได้เข้าไปให้ทุกคนดูนะครับ นี่อันนี้คือจุดแรกนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปเนาะ อันนี้คือ ในแนว หน้าผาแนวแรกเอาง่ายๆ เดี๋ยวเราไปดูแนวหน้าผา ถัดไปนะครับ โอ้รกมากเลยนะครับนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูนะครับนี่แนวหน้าผาจุดที่สองนะครับ ที่เป็นถ้ำหีบนะครับ ด้านบนนะครับ ไปครับผม ตอนนี้เราก็ต้องฝ่า แนวที่มันรกๆไปให้ได้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเนาะไป เออ นี่นะครับ จุดที่สองนะครับนี่ หน้าผาที่สองนะ หลังจากที่เราเดินมานะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ที่ตั้งเหมือนฐานเลยนะ สำหรับเอาไว้ให้ อ่า นายพรานเข้ามานอนหรือว่าใครก็ได้ที่เข้ามานอนนะครับนี่ เวลาฝนตกแรงๆนะก็น่าจะเปียกนะครับดู พื้นนะครับเปียกนะ เวลาฝนตกแรงๆเนาะ เปล่า ดูนะครับ อันนี้เป็นชะง่อนหินนะครับในป่าลึกนะ โอ้ แล้วก็มี ตะเคียนใหญ่นะครับนี่ อันนี้คือเราผ่านมานะครับแล้วก็พาทุกคนมาดูนะครับถ้ำหีบสมบัตินะครับ หลายๆ อี พี ก่อนนะครับพรานต่ายเคยมานะครับ ตรงนี้ก็คือเราผ่านมาเราก็เลยมาถ่ายทอดให้อีกนะครับเพราะว่าโอกาสที่จะเข้ามาป่านะคือ มันยากนะครับอันนี้คือปีหนึ่งแล้วพรานต่ายไม่ได้มานะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ตรงถ้ำนะครับผม อ่ะนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตรงจุดที่ไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับผมว่ามีอะไรนะ นี่ นี่นะครับ จุดไฮไลท์ของเราวันนี้นะครับนี่ โอ้ มาถึงจุดนี้คนหัวลุกทุกทีนะครับ <laughs> โอ้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับที่เราตามหานะครับ นี่ มันจะเป็นลักษณะ ชะง่อนหินนะครับที่โผล่ออกมานะครับนี่ หลายๆคนที่เข้ามาแล้วก็ยังไม่รับชมนะครับอันนี้คือมาชมใหม่ได้นะครับพรานต่ายแวะมาก็เลยพาทุกคนมา ดูนะครับ นี่ ฝนตกนั่นคือสามารถขึ้นไปอยู่ได้เลยนะครับนะ ด้านบนนะครับ เมื่อก่อนนั่นคือจะมีบันไดนะครับ อ่าที่ทำเป็น ขัวไต่ขึ้นไปนะครับ นะนะครับ แล้วก็จุดไฮไลท์ของเรานี่นะครับผม เราเจออะไรบ้างนะครับมาวันนี้นะ โอ้ นี่นะครับช่องแรกนะครับ ก็จะเป็นรูเข้าไปนะครับนี่ ช่องที่สองนะครับ แล้วก็สามนะครับนี่ จุดไฮไลท์ของเราก็ นี่เลยนะครับ นี่ เป็นไม้นะครับไม่รู้ว่าทาสีหรือทาอะไรนะครับเห็นไหม แล้วก็ แกะสลักนะครับ แล้วก็มีเหล็กยึดนะครับนะ อันนี้คือ อะไรนะครับหลายคนก็ถ้ารู้ก็ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าเป็นอะไรนะครับ นี่ลักษณะนะครับผม ตรงหน้าถ้ำ ป่าลึกนะครับผมโอ้ กลัวงูนะครับตอนนี้นะ นี่ อ่ะเราก็ได้พาทุกคนมาดูนะครับ ลักษณะเนาะ สิ่งไหนที่อยู่ในป่าลึกนะครับเราก็พาทุกคนมา เห็นมาเจอนะครับ โอ้นะครับผม อ่ะนะครับ ยังไงนะครับ พานต่าย ก็พาทุกคนสำรวจ โดยประมาณนะครับเนาะไม่ได้ละเอียดมากนะครับ หลายๆคนสงสัยอะไรก็ถามมาในคอมเมนต์นะครับ นี่อันนี้จุดนี้ก็ อยู่ที่เทือกเขาภูพานนะครับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับ อันนี้สถานที่ก็ไม่บอกนะว่าเป็นจุดไหนนะครับ นี่ รู้แต่ว่าเป็นป่าลึกนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวพานต่ายขอพักก่อนนะครับเดี๋ยว อ่า แล้วค่อยมา คุยกันใหม่นะครับ นี่นะครับผม วันนี้นะครับเราก็ พาทุกคนนะครับมาเที่ยวแล้วนะ นี่สิ่งที่เราเข้ามานะครับแล้วก็ เห็นแล้วนะครับนี่ด้านหลังก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับพานต่ายรู้แค่ว่า เหมือนอะไรนะ บางคนเรียกว่าถ้ำหีบ บางคนเรียกว่า ถ้ำ ที่เอาไว้ในหลังช้างนะครับผมหรือว่าจะเป็นที่ไว้ในหลังช้างหรือเปล่านะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับอันนี้คือเป็นจุดหนึ่งนะครับที่ เราไม่เคยพบเคยเจอนะครับแล้วก็เราเห็นแล้วก็มา มานำเสนอทุกคนเนาะ นี่ อ่ะนะครับผม เรา ได้เดินทางมานะครับวันนี้นะทั้งวันแล้วนะครับ สำหรับ อี พี ที่ เป็น อี พี ที่หนึ่งนะครับที่เราเข้ามาเนาะก็เป็น อี พี วัด งามโพแล้วก็หาเห็ดแล้วก็ อันนี้คือพานต่ายตั้งชื่อให้เลยนะครับเป็น ถ้ำหีบสมบัติหรือว่าถ้ำป่องนะครับนี่ถ้าใคร เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ มีความรู้เกี่ยวกับแบบนี้นะครับก็ตั้งชื่อมาได้นะว่าเป็นถ้ำอะไรนะครับนี่ เมื่อก่อนก็มี พระนะครับเคยเข้ามาจำพรรษานะครับแล้วก็มาธุดงค์นะเห็นร่องรอยนะครับ นี่จริงๆแล้วพานต่ายก็ ไม่เคยมาสักครั้ง ก่อนที่จะเคยเข้ามานี่คือไปสอบถามกับคนอื่นนะครับ แล้วก็เราก็ ให้คนอื่นพามาเนาะ น้องชายพรานต่ายแหละพามานะครับ เราก็ได้มาเห็นมาพบมาเจอแล้วก็พรานต่ายก็เคยเข้ามาแล้วเป็นครั้งที่สามนะครับ อ่ะนะครับผม เราก็ <laughs> อยู่นานไม่ได้เนาะนี่ ยังไงนะครับตอนนี้นะ อี พี นี้นะครับผมพรานต่ายก็จะเดินทางออกจากป่าแล้วนะครับผมนี่ยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องพรานต่ายสายป่านะครับเป็นกำลังใจให้พรานต่ายด้วยนะครับสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับผมพรานต่ายก็จะขึ้นเขา อ่าอ่า ไปเที่ยวป่าเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวก็เจอกันเนาะอย่าลืมติดตามช่องพรานต่ายแล้วก็ดูโฆษณาให้พรานต่ายด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ